ครับคลิปนี้เราจะมาดูการ แปลสภาพนะครับของพระที่หลังจากการเปิดเนื้อนะครับ ว่าจะมีปฏิกิริยาเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือพระองค์นี้เป็นพระที่เปิดเนื้อมาประมาณสัก เดือนกว่าๆนะครับน่าจะเกือบ2 เดือนนะครับที่ ลงในคลิปนะครับ ก็ย้อนกลับไปดู ได้นะครับที่ผมลงไปในคลิปครั้ง ทีนี้หลังการเปิดเนื้อนะครับ เรามาดูการ แปลสภาพนะครับหรือว่าการ เปิดปฏิกิริยานะครับของเนื้อพระ ว่าจะมีอะไรที่ เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็คือ ส่วนของการเปลี่ยนแปลงในองค์พระนะครับ ก็จะเป็น ความฉ่ำนะครับของ เนื้อพระเนี่ยครับ บริเวณตรงสันนูนนะครับที่เรามองเห็นนะครับ ก็จะเป็น ความ ฉ่ำหรือว่าการเกิด ความชื้นนะครับของ น้ำอ้อยนะครับ ก็คือก่อนอื่นนะครับ พระ สมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่เป็นใช้ บล็อกไม้นะครับ ก็คือจะแตกต่างจากบล็อกที่เป็นบล็อกของ หลวงวิจารณ์นะครับ อีกอย่างหนึ่ง ก็คือบล็อกนี้จะเป็นบล็อกไม้ ก่อนที่มาเป็นบล็อก มีขอบกระจกนะครับ สังเกตกันง่ายๆที่เราเคยเห็นนะครับ แต่พิมพ์นี้ไม่มีขอบกระจกนะครับ นี่ครับ สังเกตดูนะครับ ลักษณะของแม่พิมพ์นะครับ ส่วนที่เป็นบล็อกไม้นี่ครับ ก็คือการนำพระออกจากแม่พิมพ์จะนำออกยากนะครับ ที่เกิดแรกๆนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ก็คือตัวบล็อกจริงๆจะเป็นแค่นี้นะครับ แล้วก็ไม่มีกรอบกระจกแล้วก็ทำมีการที่ เอาพระออกจากบล็อกจะมีการติดนะครับติดขอบบล็อกนะครับจะออกจากนะครับแถบนี้ ก็เลยเห็นการเหมือนการเปิดเนื้อพระเนี่ยครับ แถบนี้นะครับซึ่งแถบนี้จะไม่มีนะครับก็เป็นเรียบธรรมดาทั่วไป นี่นะเหมือนกันครับ ก็มีการ เหมือนการเปิดเนื้อนี่ครับ บางๆฝั่งนี้ ซึ่งปกติที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นถ้าเป็นขอบก็เป็นขอบเห็นการเปิดแบบใดเลยนะครับจะไม่เป็นสองมิติลักษณะนี้นะครับ นี่ครับมองแบบนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ส่วนพุทธศิลป์ขององค์พระนะครับก็จะเป็น ออกไม่ลึกนะครับเพราะว่าการเปิดเอาเนื้อพระออกไปชั้นหนึ่ง ทีนี้จุดสังเกตนะครับถ้าพระที่เป็นพระ ที่มีการสร้างนะครับตามสูตรของวัดระฆังก็คือการผสมเกี่ยวกับพวกน้ำอ้อยน้ำตาลด้วย ในยุคหลังที่หลวงวิจารณ์ท่านได้มาแนะนำให้ใช้น้ำมันตังอิ๋วนะครับ แต่นี่คือยุคที่เป็นยุคของน้ำอ้อยนะครับที่ ยังไม่มีการผสมของน้ำมันตังอิ๋ว ก็เลยทำให้เนื้อพระไม่ออกเป็นสีขาวหม่นๆเนี่ยครับที่เราเห็นนี่ครับ นี่ครับหลักการที่เราสังเกตนะครับหลังจากการเปิดเนื้อพระนะก็จะเห็นความฉ่ำนะครับของเนื้อพระ ตามจุดที่สูงๆนะครับ นี่นะครับก็จะมีข้อแตกต่างอยู่นะครับตรงเศียรพระดูนะครับ ส่วนเม็ดมวลสารที่เราเห็นชัดๆนี่ครับก็คือการ เปิดเนื้อออกนะครับก็เลยทำให้เราเห็นมวลสารที่ มองได้ง่ายนะครับแล้วก็มองได้ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเม็ดใหญ่นะครับมวลสารนี่ครับ แต่ก็ไม่หลุดนะครับแน่นนะครับที่เราเห็นนี่ครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเป็นพระที่พระโรงงานนะครับการ ถ้าสมมุติว่าท่านใดที่ล้างพระนะครับก็คือสังเกตง่ายๆก็คือ จะเป็นเนื้อพระที่เป็นพระตายนะครับจะไม่มีความฉ่ำนะเกิดขึ้นมาบนเนื้อพระอย่างแบบนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นพระโรงงานจะความฉ่ำแล้วก็ความ นวลนี้จะไม่เกิดขึ้นมาลักษณะนี้ครับนี่เรามองเห็นชัดเจนนะครับมองตรงเส้นสุมนะครับ แล้วก็กับพื้นล่างขององค์พระ เม็ดมวลสารก็จะเห็นเด่นชัดนะครับ ที่เห็นมวลสาร เยอะๆนี่ครับผมว่าพระที่ผมมองว่าพระเป็นพระยุคแรกๆนะครับที่การ ของสมเด็จที่ท่าน ทำขึ้นมายุคแรกๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็การแตกร้าวหรือว่าการลานขององค์พระนะครับก็จะมีเห็น ส่วนที่นู้นนะครับเราก็จะมองเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าการ แปรสภาพนะครับของ ผิวพระนะครับกำลังกลับที่เขาเรียกเนื้อกลับนะครับ เม็ดมวลสารก็จะมีทุกอย่างนะครับในพระองค์นี้นะครับมีทั้งสีเขียวนี่ครับ สีแดงสีดำนะครับ อันนี้ตรงด้านบนนะครับนี่ครับความแตกต่างนะครับก็จะเห็น ชัดเจนนะครับ เม็ดมวลสารที่เราเห็นก็คือจะเป็นแบบฝังแบบธรรมชาตินะครับไม่ใช่การฝังด้วย การ ซ่อมหรือว่าการ เอามาแปะทีหลังนะครับก็คือจะเป็นแบบธรรมชาตินะครับที่เราเห็น นี่ครับสีเขียวสีแดงนะครับ อีกด้านหนึ่งครับ นี่ครับร่องรอยการหลุดของมวลสารนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็เป็น ด้านหลังนี่ครับแบบ การร้าวนะครับของ เนื้อพระนะครับ ก็คือร้าวจะร้าวในแบบของธรรมชาตินะครับก็จะไม่เป็นการเหมือนเราเอามือบิดนะครับพูดง่ายๆนะครับ ก็คือถ้าเอามือบิดก็ต้องเห็นรอยมือลักษณะนี้นะครับที่บิดบอกนะครับวันนี้คือการเป็นการ ลานของเนื้อพระนะครับ จะเป็นธรรมชาตินะครับจะดู ไม่ขัดถ้าดูพูดง่ายๆก็คือจะดูไม่ขัดตานะครับนี่ ที่เปิดพระองค์นี้นะครับคือด้านหลังจะ คล้ายๆกับพระที่เป็นองค์ดังที่เราเคยเห็น เรื่อยๆนะครับใน ช่องทางของโซเชียลต่างๆนะครับ ก็เลยทำให้ผมได้เปิดเนื้อพระองค์นี้ดูนะครับ รอยลานลึกนะครับ แต่พระเป็นเนื้อพระแก่งนะครับแต่ก็ยัง มีความหนึบนุ่มอยู่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับนี่ครับ อันนี้ตรง รอยลานนะครับเราก็จะเห็น ร่องลึกลงไปนะครับแล้วก็การฝังตัวของมวลสาร นี่นะครับ เม็ดมวลสารนะครับก็ต้องเป็นธรรมชาตินะครับเรามองคือเรามอง จะไม่ขัดหูขัดตานะครับนี่ครับ จะอยู่ขอบก็จริงนะครับแต่เป็นมวลสารที่แน่นนะครับติดแน่นไม่ได้หลุดง่ายครับ นี่นะครับตามขอบนะครับ นี่เป็นเม็ดขาวนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับในส่วนหนึ่งนะครับที่ จะย้ำว่าพระนี่คือ ตอนที่เราเปิดเนื้อนะครับ เราจะสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะขยายดูเนื้อหน่อยหนึ่ง นี่นะครับในส่วนของเม็ดมวลสารนี่ครับ ธรรมชาติของเม็ดมวลสารนะครับที่ ติดมากับเม็ดมวลสารอีกรอบหนึ่งนะครับสังเกตเห็นไหมครับจุดดำๆ2จุดครับผม นั่นนะครับคือสิ่งที่บ่งบอกว่าที่เขาบอกว่ามีอะไรที่อยู่ในเม็ดมวลสารนะครับนี่นะครับ สิ่งที่ การันตีได้อีกอย่างหนึ่งว่า พระก็คือเป็นพระเม็ดมวลสารที่มาจาก มวลสารที่ เขาได้กล่าวไว้จริงๆนะครับ พระสมกอหรือว่าพระ นางพญาอะไรแต่หลายอย่างครับที่เอามาผสมในเม็ดมวลสารของสมเด็จวัดระฆัง นี่นะครับสีเขียวสีชมพูครับ อันนี้ในส่วนที่เป็นร่องนะครับที่เป็นร่องลึกๆนะครับเราก็จะเห็นเม็ดมวลสารแดงๆอีกข้างในนึงครับ แต่กล้องลงไม่ลึกนะครับแล้วก็เม็ดดำ นะครับ ที่อยู่ในร่องลึกนะครับ อันนี้คือเจาะลงในร่องลึกๆนะครับนี่ครับ อันนี้สีขาวนะครับ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือร่องที่แตกนะครับผมพยายามจะให้ดูร่องที่แตกนะครับ นี่ครับถ้าเรามองเข้าไปลึกๆนะครับจะเห็นสีส้มๆนะครับอีกอันนึง เป็นมวลสารที่ฝังตัวนะครับในวงพระเหมือนกัน คือเป็นการผสมนะครับไม่ใช่เป็นการกดลงทีหลังนะครับ ขอบนะครับด้านนี้ อันนี้ตามขอบนะครับก็ให้ดูความฉ่ำของเนื้อพระไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ เขียวๆนี้ผมว่าน่าจะเป็นสีของมรกตนะครับ เป็นเล็กๆที่เรามองเห็นเนี่ยครับเขียวๆเนี่ยครับ นี่ก็เป็นเม็ดมวลสารอีกเม็ดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเม็ดพระธาตุนะครับสีขาวๆนะครับ คือผมจะหันไฟให้ดูนะครับนี่ครับ ก็จะเกิดความมันวาวเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีเม็ดขาวๆฝังอยู่อีกเม็ดหนึ่งนะครับสังเกตเม็ดพระธาตุนะครับใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับเม็ดขาวๆได้ฝังอยู่เม็ดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นมรกตนะครับที่ผมว่าแสงเขียวๆเนี่ยครับ ถ้าตามเนื้อพระจริงๆนะครับก็จะมีความมันวาวนะครับความฉ่ำนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ นี่ครับตามเส้นซุ้มนะครับ ถ้าเราใช้กล้องขยายดูนะครับก็จะเห็นเนี่ยครับความฉ่ำที่มันแตกต่างกันอยู่นะครับ พระที่หลังจากการเปิดเนื้อนะครับ ครับก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับคืนนี้หลับฝันดีครับผมสวัสดีครับ